ขึ้นอ้อยครับพี่น้อง ยามแลงๆ พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าแล้ว ปีนี้ครับ ให้เถ้าแก่รถอัดใบครับ ให้เพิ่นมาอัดเอาใบอ้อยพี่น้อง เพื่อที่จะใส่ปุ๋ย หรือเฮาสิฝังปุ๋ยมันสิได้ง่ายครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเอารถมาปั่นใบอ้อยเฮ็ดเป็นคูเป็นร่องไว้พี่น้อง เฮ็ดเป็นแถวเพื่อให้รถอัดง่าย ขึ้นอ้อยพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวเบิร์ด บ่าววุฒิ บ่าวยุ่นน็อกครับมื้อนี้
อ้อยแทงเข้าอะ
เมื่อคืนนี้ขึ้นประมาณ 6 โมงฮอด 4 ทุ่มนี่แหละพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ได้ครับ ได้อ้อย 8 ตันกว่าครับ อ้อย 530 กว่ามัดพี่น้อง เมื่อคืนนี้ได้ 8 ตันกว่า มื้อนี้คนตัดก็ได้ประมาณ 400 กว่ามัดครับ พาชมเบิ่งบรรยากาศยามแลงพี่น้อง อันนี้อ้อยยอดครับ อ้อยตอแรกพี่น้อง 4 ไร่ 2 งาน ก็สิบ่ได้ตัดเบิดครับ ก็สิจ่งไว้เฮ็ดพันธุ์อยู่ครับนี่
ไร่กว่าหนึ่ง
4 ไร่กว่า
โอ้ 4 ไร่
ถี่จัดเลยพี่น้อง มัดอ้อย มื้อนี้ก็อยู่กับ NPR 115 เสียสั่งลุยครับ บ่ได้อัดให้ถ่ายให้เบิ่งจักมื้อพี่น้อง ขึ้นอ้อยก็ได้ มันขึ้นยามแลงมันเดิกครับ
โอ้ย ข้อยซ่อมซื่อๆ เด้อ
แตกตึ้มว่ามัน โอ้ มันสิได้ยิงหนูเด้อ แต่ว่า โอ้ ตัวใหญ่พ่อ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ดำปื้อๆ แต่ละเพชรเที่ยงไง ว่ามันเออกินว่างไปหั่น ตกมาจากทงเสียหนูซิ่ง โอ้ย พ่อบ่มือนี่บ่ได้
กล้องเต็กได้ละภาค
บ่ บ่เอาหนูซิ่งได้บัดนี้
ปิ้งให้เมียจะกินรถ
อยู่เขตขอนแก่น แถวบ้านผมนี่ เพิ่นมาซื้อไร่ละ100พี่น้องใบอ้อย ไร่ละ100นี่สำหรับ รถตัดอ้อยครับ ถ้าคนตัดเพิ่นก็ บ่ค่อยซื้อปานใด เพราะว่าเพิ่นว่ามันอัดยากครับ นี่ผมก็เลยให้เพิ่นเอาออก ให้เพิ่นฟรีเลยครับให้เพิ่นเอาออกให้
เพิ่นสิไปหาตัดเล่นอยู่เลยค่าได้จัก40 50มัน บ่เมื่อย ตัดได้ไว้อยู่โอ้ย
มาเอา
ไปหยุด
ขึ้นอีกจักหน้อยแล้วก็สิได้ใส่สลิง
มาหดมา ตัดอ้อยแล้วอ่อนเท่าแก่อ้อยสิพาไปหาเมียเอาเมีย พาไปขอเมีย โอ้ยอยากได้ตัวเราก็คนคือกัน
เดี๋ยวขึ้นอ้อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ